สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับมาพบกับครูเอกทุกวันนะครับเวลาประมาณ 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube แล้วก็เวลา 10 นาฬิกาทางห้องแลกเปลี่ยนรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงครับคลิปนี้ขอเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม วันนี้นะครับเราจะพูดถึงเลขกลุ่มที่น่าสนใจที่ขอเข้ามาทางช่อง YouTube ซึ่งเป็นเลขกลุ่มที่ครูเอกชอบมากๆในเรื่องของการหาเงินนะ การหาเงิน นะครับก็คือกลุ่มเลข 8866 8866ครูเอกตั้งชื่อว่า ปรารถนาจัดหนัก แรงปรารถนาจัดหนักจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันครับก่อนอื่นนะครับพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้กันก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันนะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มีคู่88นะครับ6886แล้วก็66 3คู่นี้ครูเอกทำรีวิวเลขคู่ไว้หมดแล้วนะครับสามารถกลับไปดูย้อนหลังเพื่อจะดูพื้นฐานของเลขคู่ได้นะครับหรือใครต้องการจะชมเลข3ตัวนะครับก็แบ่งเป็น2กลุ่มได้โดยที่ไม่ซ้ำกันเลยก็จะมีกลุ่ม688 886แล้วก็668 866จริงๆแล้วไอ้เลขกลุ่ม2กลุ่มเนี่ยมีความคล้ายคลึงกันแค่มันจะมีเน้นไปทางเลขไหนมากกว่าแค่นั้นเองนะครับผมก็ใครอยากดูทั้งเลขคู่เลข3ตัวนะครับเพื่อเป็นพื้นฐานในการดูเลขกลุ่มนี้ก็สามารถกลับไปชมกันได้นะครับผมอ่ะ มาถึง รีวิว4ตัวกันนะครับก่อนที่จะพูดถึงหลักๆคือหน้ากับหลังเนี่ยเนื่องจากว่าครูเอกเกริ่นไว้ตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าครูเอกชอบเรื่องนี้ในเรื่องของการเงิน เป็นกลุ่มที่น่าสนใจซึ่งผมมองว่าหลายคนก็คงสนใจเฉพาะเรื่องนี้แหละเป็นหลัก <laughs> นะครับว่าโหมีทั้ง6ทั้ง8เลย มันจะแบบเป็นเลขที่แบบ หลงไปทางไหนได้บ้างเอางี้แล้วกันครับ วันนี้ขอพูดถึงเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องหลักก็คือไม่ใช่สีตัวหน้าไม่ใช่สีตัวหลังพูดถึงภาพรวมเรื่องของการเงินให้ฟังก่อนแล้วกัน เลขกลุ่มนี้นะครับ มีความคล้ายกับไอ้เลข48ที่เคยพูดไปแล้วอาจจะพูดถึง46ด้วยมีความคล้ายแต่ว่ามันมีทั้งราหูแล้วก็ดาวศุกร์อยู่ด้วยกัน นะครับโดยมี86ตัวเชื่อม นะแต่ถ้าทำตำแหน่งแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าเขาไม่มีดาวเสาร์ไอ้ไม่มีดาวศุกร์อะอยู่ท้าย เพราะฉะนั้น ข้อดีของเลขนี้ในเรื่องของการเงินก็คือมักจะหาเงินได้แบบที่ว่าตามทางที่ตัวเองต้องการ แล้วค่อยไปขยายว่าอยากจะหาทางไหนอะไรยังไงเนี่ยหาแบบจัดหนักจัดเต็ม เต็ม10ให้30เลย เรื่องการหานะ นอกจากจะได้หาเส้นทางที่ตัวเองหาได้ดั่งใจแล้วเนี่ยยังหาได้เยอะด้วย ต่อยอดอะไรนี่ไปไกลเลยล่ะ คือไม่มีประมาณว่าไม่มีที่แบบว่า สมมุติว่าเป้าไว้ที่ 100,000 บาทเดือนนี้ต้องได้เงิน 100,000 บาท มันเกินตลอด คือไม่รู้อะ ยังไงแสนนี่คือ ไม่ได้ยืนพื้นด้วยต้องข้ามไปบอกว่าแสนหนึ่งอะ จบทีไรเวลาหาได้นะ 4-5 แสน 6 แสนบางคนได้เป็นล้าน นี่คือวิธีหาเงินของเขาอันนี้ผมสมมุตินะ หาได้เยอะกว่า สิ่งที่เด็กตั้งเป้าไว้เสมอ เก่งมากครับเรื่องการหาแต่หนักสุดก็คือเรื่องของการใช้จ่าย เพราะทั้งสองเลขหรือทั้งคู่หรือทั้งกลุ่มก็ตามเนี่ย มันเป็นเลขที่ไม่มีเลขไหนเด่นการบริหารจัดการในการที่แบบว่าต้องระวังการใช้จ่ายเลยแม้แต่น้อย นะครับเพราะฉะนั้น การจ่ายออกหรือการบริหารจัดการการเงินอ่ะเต็ม10อ่ะ กูอยากให้สัก3ให้สัก2แล้วกัน 2 ถึง 3อ่ะมันออกเยอะมากครับคือสกิดไม่ได้ออกเลยอ่ะ สกิดปุ๊บออกปั๊บสกิดปุ๊บออกปั๊บ คือเลขเนี้ยถ้าจะจริงๆถ้าให้เหมาะถ้าเป็นใช้ส่วนตัวนะมันไม่ค่อยเหมาะ สำหรับมุมมองครูเอกนะไม่ค่อยเหมาะมันเหมาะกับเป็นเลขที่เกี่ยวกับเลขธุรกิจการเงินที่มันไม่ใช่ตัวคนนะ นึกออกใช่ไหมครับแบบพวกธุรกิจที่มันต้องมีเงินหมุนเวียนตลอดแล้วตอนนั้นมันแบบมันเป็นแหล่งหมุนเวียนเงินอ่ะ อย่างเช่น ร้านค้า ร้านค้าเบอร์ร้านเบอร์ธุรกิจที่มันต้องเจอคนเยอะๆหรือว่าไปหาเงินเยอะๆแบบพวก เรียกว่าอะไรเดีย ร้านที่มีจุดศูนย์รวมคนเยอะๆไม่จำเป็นต้องเป็นพวกเหล้าผับอะไรพวกนี้ไม่ต้องนะไม่ต้องไปอบายมุขก็ได้ขอให้ธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่มีคนเยอะๆเบอร์เลขเนี้ย มันจะมีการหมุนเวียนเยอะในเรื่องของรายได้หรือจะเป็นเลขเอาไปตกให้เป็นเลขที่เกี่ยวกับ รหัส บัตร ATM อะไรที่มันแบบต้องการเงินหมุนเวียนเยอะๆ อันนี้ได้กลุ่มนี้ใช่เลยตอบโจทย์ นะครับแต่แน่นอน เรื่องการถ้าเกิดว่าคนแบบใช้จริงๆนะ ให้ระวังเรื่องของการจ่ายออก แต่หาเนี่ยหาได้อยู่แล้ว แต่เพราะว่ามันหาได้เยอะแล้วมันก็เกิน limit ไปเยอะแล้วก็จ่ายแบบ คือเรียกว่าสุรุ่ยสุร่ายก็ได้ คือเป็นคนหามาใช้ไปถ้าคุณไม่ซีเรียสนะคุณมีเงินใช้ตลอดอยู่แล้วเพราะคุณหาเก่งอยู่แล้ว แต่ถ้าคุณซีเรียสว่าเฮ้ยหามาเยอะๆก็ต้องมีเก็บบ้างดิ อันเนี้ย ก็แนะนำเวลามีเลขการเงินมาทีไรครูเอกแนะนำอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นเบอร์ร้านหาบริษัททางการเงินหรือว่าสถาบันทางการเงินที่เขาดูแลเรื่องของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้เราเอง ให้เขาดูแลเลย เราก็ใช้เบอร์นี้ไปแหละแต่เรื่องเงินให้เขาดูแล อย่าดูแลเองดูแลเองเมื่อไหร่ใช้ทั้งเมื่อนั้นนะครับ หรือถ้าไม่มีแบบคล้ายๆกับว่ายังไม่ได้มีขนาดที่ว่าจะต้องใช้สถาบันบางทางการเงินมาช่วยเนี่ย ก็เราใช้เบอร์นี้ถ้าเราเป็นภรรยานะก็ให้สามีเป็นคนเก็บเงินหรือถ้าเราเป็นสามีก็ให้ภรรยาเป็นคนเก็บเงินนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามีวิธีนี้ได้ทำวิธีนี้คุยว่าโอเคการเงินเนี่ยพุ่งกระฉูดแน่นอนนะครับผมอ่ะนี่คือเรื่องของการเงินเอามาพูดก่อนที่จะเป็นหน้ากับหลังนะ อ่ะโอเคกลับมาเป็นหน้ากับหลังขอพูดถึง4ตัวหน้าก่อนเพราะครูเอกชอบลักษณะของ บุคลิกของคนเลข8866นะ4ตัวหน้านะครับ4ตัวหน้า เจอครั้งแรกเนี่ย เขาเป็นคนที่เปิดเผยเลยแหละเห็นปุ๊บโอ้โหน่ากลัว เอะอะมาเทิงเสียงดังเห็นปุ๊บเห็นชัดมาแต่ไกลเลยแต่พอได้พูดคุยจริงๆเขาเป็นคนที่แบบค่อยๆพูดค่อยๆจาภาษาดอกไม้ด้วยนะพูดน้อย แต่เห็นนี่เหมือนกับแบบจะพูดแบบเหมือนแบบคนนี้ต้องพูดเก่งแน่ๆเลยเราเห็นเขามาแต่ไกล ออร่าออกมาเลยอะไรพวกเนี้ย แต่สุดท้ายพอคุยน้อยครับคุยเฉพาะสิ่งที่มันจะออกมาด้วยความแบบนุ่มนวล ผมว่ามันเหมาะมากๆกับ ผู้บริหารที่เป็นผู้หญิงนะ แต่งตัวจัดเต็มโอ้สายแฟชั่นเลยล่ะคนเนี้ย มาอะไรแบบโอ้ยแต่งตัวดี เหมือนไปงานราตรีทุกเวลา <laughs> ขนาดชุดไปเวทยังดูดีเลยแหละยังดูดีแบบจัดเต็มอ่ะ เหมือนดาราเลยแหละคนเนี้ยดาราที่โอ้โห เบอร์ใหญ่เลยนะ ถือว่าโอเคนะดึงดูดดีมากเป็นเลขสายทั้งสายเสน่ห์สายแฟชั่น ผู้ชายผู้หญิงได้หมดกลุ่มเนี้ยดึงดูดมากๆคุณเปิดด้วยราหูแล้วตามด้วยดาว พระศุกร์เนี่ย บอกเลยครับจัดหนักจัดเต็มแน่ๆรักความสะอาดชอบแต่งตัวโน่นนี่นั่นนี่มาครบถือว่าเป็นแรงดึงดูดอย่างหนึ่งซึ่งมันก็จะส่งผลไปในเรื่องของความรักได้ด้วยนะครับก็ขอพูดถึงความรักก่อน4ตัวท้ายแล้วกันอันนี้สลับไปสลับมานะกลุ่มนี้ นะครับคือความรักเป็นแบบเปิดเผย เข้าถึงง่าย คุยได้ตลอด ยิ่งถ้าแบบยิ่ง ต้องตาต้องใจนะไปเลย ไปคุยกันยาวๆได้เลยตลอดใครก็ได้ คือถ้ายังไม่มีคู่เนี่ยใครก็ได้ จะ one night stand หรือ long stand <laughs> หรือแบบจะ long term ก็ได้แล้วแต่ ขอแต่ชอบใช่ตรงสเปคไปยาวหรือบางคนก็อาจจะไม่ตรงหรอกแต่คือสนุกไง ชอบที่จะไปด้วยกับไปกับเขาอย่างนี้ต้องระวังนะครับเป็น จะบอกว่าเชิงผมว่ากลุ่มเนี้ยมันข้ามขั้นเขาเรียกว่าเจ้าชู้ไปแล้ว <laughs> เรียกว่าจัดหนักไปแล้วนะครับอาการของเรื่องทางโลกเนี่ยโอ้โหจัดเต็มอยู่แล้วความรักนี่แบบเปิดเผย ผมว่าหัวกระไดไม่แห้งด้วยซ้ำมีคนถามผมว่า ไอ้พวกเลขสนงเสน่ห์อะไรอย่างนี้จะมีแบบตลอดคือลองเลขพวกนี้ดู เลขที่คุณคิดว่ามันไม่ได้เชิงเสน่ห์อ่ะ66อ่ะใช่68คุณจะชอบกลัวว่าเป็นเลขอบายมุข88นี่หนักเลยอบายมุขหนักเลย แต่เอาเข้าจริงๆอ่ะในเรื่องพวกนี้เราจะพอฟิกเฉพาะเรื่องความรักหรือเรื่องที่แบบความสร้างความสัมพันธ์เนี่ย ก็เลขเขาเป็นคนโอเพนคนเปิดเผยใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าคนก็เข้าเยอะอยู่แล้ว ลองดูครับถ้าคุณแบบไม่อยากหัวกระไดแห้งนะลองดู <laughs> มันก็อ่านได้เหมือนกันแต่คนก็ชอบไปตีในเรื่องของอบายมุขไง ผมบอกว่าเลขมันบอกทางคนกำหนดดีร้ายคือเจ้าชะตาถ้าคุณคิดว่าคุณคนดีมีศีลธรรม ต่อให้คนไม่เข้ามาที่ไหนคุณก็จะรู้ว่ามันก็ทำได้แค่นั้นอ่ะ ก็นั่นแหละประมาณนั้นนะครับหรือ ถ้าคู่นี้เป็นคนดีๆนะแล้วมีคู่มีอะไร ผมถือว่าเป็นคนที่เขา entertain คู่รักได้เป็นอย่างดีเอาอกเอาใจเก่งมากๆรู้ว่าคู่อยากจะได้อะไรคือโอ้โห ซูเปอร์เปย์อ่ะ ทั้งเปย์เรื่องความรู้สึกด้วยแล้วก็เปย์เรื่องของ รายได้เงินทองด้วย ถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนที่อยากมีแฟนสายเปย์นะลองให้แฟนใช้ดู นะครับแต่ว่าแฟนคุณต้องมั่นใจนะว่าเขาเป็นคนดีจริงๆ <laughs> ถ้าคนไม่ดีอย่างบอกมันก็เยอะเหมือนกันนะมันก็มากมากมากพอสมควรนะครับก็ต้องระวังนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะแล้วแต่คนชอบ แต่สิ่งที่แน่นอนก็คือต้องบังคับตัวเองนะให้อยู่ในศีลธรรมไว้เยอะๆแล้วจะดีครับแล้วจะดี ขอให้อยู่ในมั่นตั้งมั่นในความดีนะครับอันนี้เรื่องความรัก เรื่องสุดท้าย <laughs> สี่ตัวท้าย สี่ตัวท้ายของคนเลขนี้นะ ที่เป็นที่มาของที่ผมตั้งชื่อว่า ปรารถนาจัดหนักนี่แหละ ไม่ใช่คนชื่อปรารถนานะคือแรงปรารถนา นะครับ คนเลข6ท้ายครับตัวตนเป็นเลข6นะสติปัญญาดีเปิดกว้างยอมรับสิ่งต่างๆแต่ว่าสิ่งที่เขายอมรับนั้นต้องเป็นสิ่งที่เขาต้องการเท่านั้น คือถ้าเหมือนว่าอะไรที่คลิกอะไรที่คลิกอะไรที่แบบเขาชอบโอ้เขาเปิดเต็มที่ ตำแหน่งต่อมาก็เป็นเลข6อีก ยิ่งแบบว่าโอ้โหมาเลย เอาเฉพาะที่ชอบและที่ใช่ จินตนาการได้มาแบบไหนคือเตะเข้าประตูตัวเองเก่งมาก คนเนี้ยข้อดีนะ ส่วนข้อด้อยคือ มันไม่เอาอะไรเลยอะ บางทีมันก็ไม่เอาอะไรเลยสมมุติว่ามันไม่ชอบนะมันแบบไม่สนใจคือไม่แยแสไม่ บางทีก็เหมือนสมมุติว่าคนคนนี้มีความคิดว่าอยากจะนอน วันนี้อยากจะนอน เขาจะนอนทั้งวันเลยครับ <laughs> ใครไปปลุกก็ไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะเป็นคนที่แบบ เมื่อไหร่ที่ได้ทอดน่องหรือเมื่อไหร่ได้มีความชอบในความขี้เกียจในความอะไรแล้วเนี่ยโหยาวยาวเลยอะ แต่เมื่อไหร่ที่ ต้องการจะทำอะไรต้องการจะขยับตัวต้องการจะอยากได้สิ่งนี้สิ่งนี้ ผมว่ามันหนักกว่าธาตุไฟอีกนะ แรงปรารถนามันมาฟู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  ไฟปรารถนาสูงมาก มากกว่าธาตุไฟความรู้สึกผมอะให้คุณลองนึกภาพ หกมันน้ำนะแล้วหกสำหรับผมมันเป็นน้ำทะเลไง กว้างขนาดไหนอะ แล้วคิดว่าความต้องการเขามันจะเยอะขนาดไหนถ้าเขาต้องการสิ่งไหนมันต้องได้สิ่งนั้น เพราะฉะนั้นอะไรที่ต้องได้มาซึ่งความแรงปรารถนาอันแรงกล้าเนี่ย จัดหนักจัดเต็มหามาได้อยู่แล้ว เอาใจถามว่าคนที่เอาใจยากไหมก็ไม่ยากนะ ถ้าคุณรู้ว่าเขาชอบอะไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณไม่รู้จักเขาเลยเนี่ย โอ้อันนี้เอาใจยากเหมือนกันนะแทบจะไม่รู้เลยดีกว่านะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลข8 เมื่อแรงปรารถนามาจะต้องถ้าบอกว่าอยากจะได้แบบนี้เขาต้องได้แล้วต้องได้ทีละเยอะๆไม่น้อยๆไม่เอา สมมุตินะคิดอยากจะเปิดร้านอะไรสักร้านหนึ่งอ่ะ อาจจะเปิดร้านกาแฟเงี้ยสมมติอยากเปิดร้านกาแฟ เขาจะไม่ใช่แค่แบบค่อยๆทำเขาจะแบบ วางแผนมาอย่างดีแล้วเปิดต้องแบบยิ่งใหญ่อลังการ แบบจะต้องอย่างนี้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 คือยังไงก็ต้องอย่างนั้นนะในหัวมาแบบไหนภาพต้องมาแบบนั้นนะครับเท่าไหร่ไม่ว่า ขอให้ข้าได้ทำนะ <laughs> มาจัดหนักจัดเต็มแล้วทีเด็ดตัวนั้นคือพื้นฐานการทำงานเป็นเลข8ด้วย เมื่อไหร่ที่ spark นะ spark เรื่องอะไรก็ตามเนี่ย มันจะไปถึงปลายทางทันที เท่าไหร่ก็อันนี้คือเท่าไหร่ไม่ว่าให้ลองนึกภาพคนที่ติดการพนัน อันเนี้ยผมพูดให้มองภาพออกว่ามันจะได้นึกถึงภาพออก สมมุติว่าคนเนี้ย ติดการพนันสมมุติ ต่อให้มีเป็นร้อยล้านก็หมด ได้ภายในไม่กี่ชั่วโมง นึกออกใช่ไหม มันจะไปทันทีทันใดอันนี้มองในมุมลบนะ มันจะแบบใส่เต็มที่โอ้โหห้ามยากมากอะ แต่ถ้ามองในมุมดีสมมุติว่าสมมติเป็นนักเรียนก็ได้ สมมุติอันนี้ผมสมมุตินะครับสมมุติเป็นนักเรียนให้มองภาพออกเป็นนักเรียน แล้วเด็กนนเนี้ยอยากจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ให้นึกภาพของเลขกลุ่มนี้ความเป็นไปของเลขกลุ่มนี้ บวกกับเด็กคนนี้อยากจะเรียนวิชาคณิตศาสตร์มีความหลงไหลได้ปลื้มในศาสตร์การบวกการลบตัวเลขการรวมการหารการทฤษฎีต่างๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เขาจะนั่งอ่านทั้งวันหนังสือก็จะไปหาติวเตอร์ไปหาผู้รู้ไปหากูรูทุกคนที่เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ทำไงก็ได้ให้เขาตอบโจทย์ว่าหนูชอบคณิตศาสตร์อ่ะหนูอยากเป็น genius รู้ว่ามันเป็นยังไงมันมายังไง เขาจะไปตลอดงั้นเลย นี่คือข้อดีนะครับถ้าตั้งมั่นในสิ่งที่ดีในสิ่งที่มันจะเกิดประโยชน์ผมเชื่อว่าเลขกลุ่มนี้ก็สร้างประโยชน์ได้อนันต์เช่นเดียวกัน นึกออกใช่ไหมครับผมถึงบอกว่าเลขมันบอกทางแต่คนกำหนดทิศทางว่าจะดีจะไม่ดีเนี่ยต้องเป็นเราเราต้องเลือกเรื่องที่ดี อยู่ในสิ่งที่ทำแล้วก็ตั้งใจทำในสิ่งนั้นให้ดีเลขมันจะพาไปทางของมันเอง เนี่ยกลุ่มเนี้ยนะครับจะประมาณนี้นะครับสำหรับเลขท้าย ส่วนด้านด้อยก็แน่นอนนะครับห้ามปรามยากเมื่อไหร่ที่ต้องการนี่ติดเบรกยากมาก แล้วก็เมื่อไหร่ที่ไม่ต้องการเนี่ยเปลี่ยนปางยากมากเหมือนกันกว่าจะดึงมาหนูนอนอยู่ใช่ไหม ลากมายังไงก็นอนลากหัวลากมันก็ไม่ตื่น <laughs> ก็จะนอน นะครับก็จะอาการประมาณเอาแต่ใจคือพอสมควรนะครับผมอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันสำหรับวันนี้นะครับก็ น่าจะตอบโจทย์ไม่มากก็น้อยแล้วก็น่าจะตอบโจทย์คนที่มองว่าเลขกลุ่มนี้มันไปยังไงบ้างในมุมมองครูเอกนะ ก็อย่างที่บอกครับเลขบอกทางคนกำหนดเลขคือเจ้าชะตานะครับต่อให้ใครมองเป็นเลขอบายมุขไงแต่ถ้าตัวเราเองมีศีลธรรมมีสติ ตั้งมั่นในความดีงามผมเชื่อว่าเลขก็จะไปตามทาง แต่ว่าทางนั้นเป็นทางที่ดีงามที่เรากำหนดนั่นเองนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับ สวัสดีครับ